แม่อยู่ตัว
เจ้า
อยู่หลัง อยู่หลังแม่ไหม นี่กง
อันชัดขนาดเลย
บอกว่านะแม่
เจ้า สาธุสาธุเจ้า
หันตู้อุ้ยแล้วฮะ กูหัวแล้วตู้อุ้ยเนาะ
เอารางวัลมาฝากลูกหลานเนอะตุลุงเนอะ
ก็คนหลายพูดๆนะ
ขึ้นหลายแต่หลายว่า ก็แม่ขอเตรียมมันเข้าไว้เลี้ยงคนแมลงเนี่ย ปอมปอมหูฮะ ลงทานฮะ